อาจจะเรียกได้ว่าคนคนนี้ค่ะยืนหนึ่งเหมาหมดแทบทุกรายการในเครือ Workpoint ก็ว่าได้นะคะสำหรับดาราแล้วก็พิธีกรหนุ่มมากความสามารถอย่างคุณกันต์กันตถาวรค่ะที่ไม่ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไปเปิดรายการไหนในเครือเนี่ยจะเห็นเขารับบทพิธีกรแทบจะทุกรายการเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นร้องข้ามกำแพง Ten Fight Ten โอ้โหมากมายหลายรายการเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าฝีมือการเป็นพิธีกรของเขาเนี่ยจัดจ้านขึ้นทุกวันเลยนะคะโอ้โหลูกล่อลูกชนแบบมุกเอยอะไรเอยเนี่ยจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะพัฒนาการตั้งแต่วันแรกเนี่ยเริ่มเข้างานด้านนี้นะคะจนมาถึงตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าก้าวกระโดดเอามากๆเลยค่ะแล้วก็ทำได้ดีมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าความใส่ใจความทุ่มเทรวมถึงการไม่หยุดเรียนรู้ของเขาเนี่ยทำให้เขาพัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะแต่พอมาวันนี้นะคะบัลลังก์พิธีกรของเขาเนี่ยเริ่มจะสั่นคลอนแล้วล่ะค่ะเพราะว่ากำลังจะมีพิธีกรหน้าใหม่แน่ๆเลยมีโอกาสที่จะมายืนแทนที่เขาคิดว่าคนคนนี้เนี่ยจะได้รับการพิสูจแล้วก็การถ่ายทอดวิชาจากเสี่ยตาปัญญานะคะเจ้าของ Workpoint แล้วแน่นอนซึ่งไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนค่ะนั่นก็คือน้องพร้อมลูกชายแท้ๆของคุณกันต์กันตถาวรนะคะยิ่งดูคลิปล่าสุดคุณผู้ชมคะที่แม่พลอยถ่ายเอาไว้นะคะบอกเลยว่าน้องพร้อมเนี่ยเออมาพร้อมกับท่า signature ชูนิ้วขึ้นฟ้าของเสี่ยตาปัญญาที่มักจะบอกถูกต้องนะครับเออท่านี้บอกเลยว่าพ่อกันเนี่ยอาจจะมีวิววิวบ้างนะคะเตรียมส่งไม้ต่อได้เลยค่ะทายาทตัวเล็กเนี่ยกำลังซึมซับความเป็นพิธีกรมืออาชีพจากคุณพ่ออยู่นะคะเอาเป็นว่าเอออนาคตเราอาจจะเห็นน้องพร้อมอยู่บนเวทีแทนพ่อกันก็ได้ค่ะ